อ้าวนะครับผมมาดู ตัวชาร์จสำหรับแบต 14 เซลล์นะครับที่เราแถมไปกับเครื่อง25 ลิตรนะครับผมEasy 4 เนาะนะครับมาดูนะครับการทำงานของมันนะครับผมนะฮะ มันจะชาร์จเข้าทีละ 60 แอมป์นะครับมาดูแบตนะครับผมตอนนี้แบตมีแค่ 2 ขีดนะครับ เสียบตอนนี้มันจะไม่มีแบตเตอรี่มานะครับผมเพราะงั้นในการสตาร์ทเครื่องจะต้องใช้ไฟจาก แบตเตอรี่ อีตัวก้อนนี้นะครับเป็นตัวสตาร์ทเครื่องนะครับเสียบเข้าไป นะครับผม หมุนฝั่งสีแดง ให้มันเด้งขึ้น นะครับผม รอสักครู่นะครับให้ไฟสถานะมันขึ้นหมดแล้วนะครับ กดปุ่มสตาร์ท แค่นี้ เครื่องเบามากเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามารอดูนะครับผมว่า มันจะใช้เวลากี่นาทีเต็มนะครับตอนนี้ 11 โมง 11 โมง 14 นาทีนะครับผมมารอดูนะครับไฟมีอยู่ที่ 52.8 นะครับไฟเข้า อยู่ที่ 60 แอมป์เลยนะครับ นี่ไฟเข้า 60 แอมป์เลยนะครับ เข้าเร็วมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่า แบตเตอรี่เต็มนะครับผม อยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ เต็มไวเลยนะครับ อ้าวมันจะถ้าแบตเตอรี่เต็มตัวแอมป์นะครับที่ ไฟเข้าเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมนะฮะจนเหลือ0แอมป์เนาะนั่นแปลว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับผม อ้าวตอนนี้ไฟขึ้นมา3ขีดแล้วนะครับ นะฮะ มาอยู่ที่56 โวลต์แล้วเนาะใช้เวลาไป กี่นาที4 นาทีนะครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับว่าเต็มใช้เวลาเท่าไหร่ ครับผมตอนนี้ผ่านไปแล้ว8 นาทีนะครับผม นะฮะ โวลต์ของเรามันเต็มอยู่ที่58เนาะ ตอนนี้ช่องนี้มันอยู่ที่60 แอมป์นี้ไฟได้ลดลงแล้วนะครับเพราะว่าแบตมันใกล้จะเต็มแล้วนะฮะตอนนี้เต็มอยู่4ช่องแล้วนะครับไฟจะเต็มอยู่ที่ 58.2 นะครับผม นี่จะเต็มแล้วนะครับ เครื่องเริ่มเดินรอบเบาแล้วนะครับผม นะจะได้ยินเสียงว่าเครื่องทำงานเบามากๆเลย นะฮะเสียงเครื่องจะไม่รบกวนเหมือนเครื่องปั่นธรรมดาเนาะ ตอนนี้จะเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้มันเต็มเลยเนาะ จะมาดูกันครับผมว่าใช้เวลาอยู่ที่เท่าไหร่ นี่นะครับ เราก็สามารถ มันเต็มแล้วนะครับเราก็สามารถตัดระบบ กด ดับได้เลยนะครับไฟอยู่ที่58โวลต์นะครับเต็มแล้วนะครับ4ขีดนะครับผมเต็มเปี้ยเลยนะครับผมฮะเราก็ดึงลูกนี้ออกแล้วก็เอาลูกใหม่มาเสียบได้นะครับแต่ถ้าเราเลิกที่จะใช้แล้วเราก็ กดตัวนี้นะครับผมเนาะ โอเคแค่นี้นะครับหยุดการ ถือว่าสิ้นสุดแล้วนะครับผมนะฮะเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเครื่องนะครับผมสำหรับเครื่อง ชาร์จไฟนะครับผมหน้างานนะครับผม นะฮะ โอเค